สวัสดีจ้า มื้อนี้แนนซี่จ้วดจ้าดมาเล่นไฮ่เล่นนาคือเก่านะคะ ซุมื้อ มาเบิ่งงัวอีเฒ่า ตัวนี้อีเฒ่านี่กำลังสิคลอดแล้วนะนี่ เดือนหน้านี่ อีเฒ่า <laughs> ท้องจ้ะ ตัวนี้ลูกชายเพิ่นนี่ ลูกชายอีเฒ่า บุญหลายครับ ลูกชายเพิ่นได้ 11 เดือนแล้ว บุญหลายครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี่ <laughs> ลูกชายเพิ่นกำลังกินหญ้า ส่วนนี้จะเป็นน้องสุพรรษา สุพรรษาจ๊ะ สุพรรษานี่ได้ 3 เดือนกว่าแล้วนะ กับแม่เพิ่น แม่ท้องลูกแรกนะคะนี่ กินหญ้านำแม่เพิ่น 3 เดือนกว่าละค่ะ สุพรรษานี่คลอดมานี่ ออกเดือนสิงหา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา เดือนนี้ก็ได้ พฤศจิกานี่ก็กำลังพฤศจิกา ออกสิงหาก็คือได้ 3 เดือนกว่านะคะ สุพรรษา นา นา กินหญ้า สาม อันนี้ก็ท้องแม่สาว ท้องแม่สาว ท้องอยู่บ่ คือนานโยดแท้ ท้องคือนานโยดแท้ มีแต่ว่าท้อง ท้อง อ่ะ สุพรรษาเพิ่นมาหาล่ะ สุพรรษาเพิ่นมาหาค่ะ <laughs> มาเห็นนั่นน่ะ เห็นย่างหนีก็เลยย่างนำมาหาแล้วน้อง ยิง ยิง ว่าหั่นนี่ ยิง ยิง ย่างมาหยอกแล้ว เพิ่นมักหยอก มักหยอกเลยนี่ค่ะ จ้า 3 เดือนกว่า สิกินเสื้อบ่ แพง แพงเลยนี่ ตัวเมีย หน้าผากเพิ่นสิมีหงอกแซมเด้ <laughs> หน้าผากสิมีหงอกแซม หูหั้นนะ โพดๆ แท้ หู กินอิ่มแล้วบ่หญ้า ว่าไปกินนม สุพรรษา เห็นย่างหนีว่างั้น เพิ่นย่างมาหา ขาแข็ง มันตอม ขาแข็ง อยากออกคอกได้นี่ สิปลดเสือกเองพุ้นได้นั่น ออกบ่ได้ หนูเลาะไปเหยียบข้าว เห็นมันในไฮ่นา ข้าวเปลือกหล่นเบิด หนูดื้อเลย ฮู้จักหายอีก ไปยืนข้างแม่แล้ว โอ๊ย เครียด เครียด เฮาหายว่าไปเหยียบข้าว อยากออก เครียดว่าหายสิไปเหยียบข้าว บ่เว้านำเลย เฮ้ย สุพรรษา เครียดซั่นบ่ มาดูน้องนายขามกับน้องด่างงามก่อน ท้องโยดบ่ละบ่ลูก เพิ่นมาส่องหน้าอีกแล้ว <laughs> มาส่องหน้าให้แพ้แว่อีกแล้ว อยากหยอก เย่ เบิ่ง มาเบิ่งนายขามกับด่างงามนี่ เบิ่ง มันกินหญ้า เบิ่งนมมัน เออ นมมันตรงละตัวนั้นน่ะ ใกล้ละค่ะ ปีใหม่ก็ออกบ่จัก สุพรรษาอย่าเลียแม่ ปีใหม่คงได้เชยชมนะจ๊ะ หวงแม่ได้นี่ หยอกตัวอื่นก็บ่ได้ หวงเหรอ หือ หวงแม่บ่ ขี้หวงแท้ สุพรรษา ไปละ ไปแล้ว ไปเบียดแม่เพิ่นละพุ่น <laughs> มาหานายขาม ปีใหม่คงได้เชยชมนั้นลูกเธอน่ะ เธออย่าดื้อนะ เวลาเธอดื้อแบบนี้เห็นไหมลูกเธอน่ะ เห็นบ่ เข้าก็จนออกพี่น้อง บายบ่ได้นะ เอาหญ้าให้กินซุมื้อก็บายบ่ได้ นี่อีด่างงามนี่ให้บายอยู่นี่ น้องด่างงามสูงเจินเถิน นมกำลังไข่ขึ้น รอเธออยู่นะจ๊ะ ไปเกือปลากันก่อนค่ะ เบิ่งงัวอยู่คอก มาชื่นชมยามมื้อเช้าซื่อๆ แล้วค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกานะคะ ไปเกือปลากันก่อน เราก็จะมาเกือปลากันนะคะ มาฮอดสาปลาแล้ว ไปเยี่ยมเยียนสุพรรณษาแล้วก็มาเกือปลากันก่อน มาเบิดแล้วบ่ ปลาในเงินในทองข่อยน่ะไปไสเบิด พุ้นน่ะ เล่นตัวเดียวลอยดงแดงดงแดงอยู่ มาเบิดละยัง <laughs> ปลาดุก ปลานิล ปลาในทอง ปลาในเงิน ปลาตะเพียน บ่แม่นปลาตะเพียน ปลาอีหยังเกาะ ปลาอีตูก็มี แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไส <laughs> อยู่ในใต้พุ้นมั้ง ปลาดุกยักษ์ หลังบ้านเราเอง จะมันน้ำจะเป็นสีเขียวมรกต เอาบูสีใส่หลายๆ ปลาซิวก็เยอะๆ ไอ้ก็มาหากิน บ้อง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 อยู่ อ้าปากพุ้น ไปกินอยู่พุ้น พุ้นเขาไปกินบักหลายๆ อยู่นี่ข้างนอก สาดไปพุ้นก็บ่ไปกินบางทีล่ะ เห็นนั่งอยู่นี่ก็มานั่งติ มาหาอยู่นี่โลดเด้ ปลาซิวแบบหลายค่ะ ปลาซิวหลายหลายเต็มอยู่ จักมาได้จั่งใด อยู่นำกันกับปลาพวกนี้ได้เสยแบบ <laughs> กินอาหารแล้วบ่กินกันนะ ปลาซิวยุบยิบยุบยิบยุบยิบเต็มสาอยู่ แต่ปลาซิว นี่ก็มาลอยอยู่นี่ โอ้ย ไปอาบน้ำไปทำงานก่อนนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้แนนซี่ จ้วดจ้าดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไปทำงานก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าก็มาอัปเดตบ้านนาให้เบิ่งใหม่ สำหรับมื้อนี้ไปเฮ็ดงานก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ